เปรียบเทียบนะครับ SIG 250โพลิเมอร์นะครับ กับ Glock19 นะครับ ขนาด 4 นิ้ว บรรจุ 15 นัดครับ เท่ากันนะครับ สไลด์นะครับเท่ากัน ของ SIG ดูหนากว่าเล็กน้อยนะครับ
นะพลิ
นะครับ
กนิดนึงครับ
ครับ ของ Glock ดูเหลี่ยมๆนะครับ
ก๊ อกดูยาวกว่านิดนึง
ครับ SIG ดูอวบๆหน่อยครับ
พลิกมิติ
นะครับ นะครับไปที่
นะ
ครับไปที่ลำกล้องครับ
โอเค มาที่ลำกล้องก่อน
เทียบกับก๊อกเหรอ
ครับ ครับ
เทียบกับก๊อก9
ลำกล้องขนาด 4 นิ้วเท่ากันนะครับ
ก๊อก 19 ด้วย
19
ดูรังเพลิงของ SIG ใหญ่กว่านะครับ ขนาดลำกล้องเท่ากันนะครับ โอ้ รังเพลิง SIG หนาเปิกเลยครับ หนาเปอะ ไม่ต้องกลัวคาบูม ครับ
สปริง
สปริง recoil เท่ากันนะครับ
เท่ากัน
เป็นกับเส้นแบนนะครับ เหมือนกัน มาที่
เฟรม
ปืนครับ เฟรมครับ เฟรมก๊อกนะครับ มีร่องนิ้วนะครับ เฟรมก๊อกดู
ความหนาของซิก
บางกว่าครับ SIG
กว่า
หนากว่า
แต่เจ้าหน้าที่ก็ชอบพูดถึงนะ คนที่ใช้งานแบบ
นะครับ รางติดไฟฉายนะครับของ SIG
แต่นักกีฬาเขาก็ขัดไง
มาตรฐานนะครับ 1913 ของก๊อกก็เป็นแบบของก๊อกเองนะครับ ไม่เปลี่ยนสักที
อืม
ครับ double OLI นะครับ double OLI เหมือนกัน แต่คนละระบบนะครับ นกใน เอ้ยมีนกกับไม่มีนกครับ นี่นกนะครับ SIG นก
อืม
นี่นะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ
โอเค
โอเคครับ